มาอีกแล้วครับกระบะแสนกว่าบาทกระบะทำเงินนะครับ Mazda BT 50 ตัวสูงนะฮะ High Racer พัดจากโรงงานเลยปี 2010 นะฮะ ราคาพิเศษนะครับ เพียงแค่นะครับ ย้ำนะรถดีในทองให้เพียงแค่ 139,000 บาทครับคุณผู้ชมครับ ใครที่หารถแสนกว่าบาทอยู่นะครับ เรียนเชิญได้เลย Mazda Diesel 5 สปีดเครื่องยนต์นะฮะ2005 144 แรงม้านะครับ เครื่องเดียวกับ Ford เลย อะไรมีนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ รถดีช่วงล่างดีนะครับ เครื่องดีนะฮะ เพิ่งขัดสีเสร็จเดี๋ยวจะไปทำ car spa ต่อนะครับ ใครชอบใครสนใจติดต่อมาได้ที่ช่องโปรไฟล์นะฮะ โปรไฟล์ผมจะปักลูกศรสีแดงไว้ฮะ กดที่รูปผมกลมๆที่ใส่เนคไทได้เลยนะครับ สวยสภาพดีครับ นานๆจะได้แบบนี้มานะฮะ แล้วราคาถูกมากนะครับ เหมาะกับเข้าสวนเข้าไร่เข้าโคกหนองนานะครับ ขนของต่างๆ ขนปุ๋ยขนอาหารสัตว์ขนฟางนะครับ ไม่ต้องกลัวนะฮะรถใหม่ๆเก็บไปเที่ยวนะฮะ เอาพวกนี้เอาไปลุยนะฮะ พร้อมจะเป็นรอยได้นะฮะ หรือผู้รับเหมานะฮะกำลังหารถแสนกว่าบาทอยู่ได้งานใหญ่มานะฮะ ให้ลูกน้องใช้นะครับ แยกย้ายกันไปทำงานขนอุปกรณ์ตู้ชุ่งตู้เชื่อมบันไดนะครับ คันนี้เหมาะเลย 139 นะครับ 139 รีบมานะครับ รอบนี้ยังไม่เปิดห้องเครื่องยังไม่เปิดเอาห้องโดยสารเพราะว่ามันสกปรกอยู่นะฮะ เดี๋ยวทำให้ดีๆนะฮะ เดี๋ยวสวยเดี๋ยวปิ้งเดี๋ยวให้ดูแบบ 360 องศานะเพิ่งเข้าเลย ใครชอบใครสนใจใครหาอยู่ไม่อยากให้พลาดไปนะครับ 139,000 บาทครับ เอารถดีๆมาให้นะครับ ในช่องมี 3,300 กว่าคลิปแล้วดูโปรไฟล์ดูคลิปย้อนหลังของผมได้ เราส่งจริงทั่วประเทศ เราส่งจริงทั่วประเทศนะฮะ ขั้นตอนการส่งแล้วคุยกันได้หลังไมค์ได้เลยนะครับ ส่งจริงถึงจริงนะครับ มีรูปภาพมีวิดีโอให้ดูจริงนะครับ 3,300 กว่าคลิปนะฮะที่ทำให้นะฮะตลอด 2-3 ปีที่ผ่านมานะฮะเรียนเชิญได้เลยนะครับคันนี้มาก่อนได้ก่อนนะ คุ้มเลยนะครับ บอกได้เลยได้ตัวสูงด้วย ปกติ 139 ได้ตัวเตี้ยนะฮะรอบนี้ให้ตัวสูงเลย คุ้มเลย เปิดราคาเท่าตัวเตี้ยเป็นรถของขวัญให้เลยครับ มาก่อนได้ก่อนนะครับ ไม่อยากให้พลาดไปสวยจริงคันนี้เรียนเชิญครับเรียนเชิญได้เลยครับ เดี๋ยว QC เครื่องช่วงล่างให้ต่อครับผม